เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการบวงสรวงละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะฮะซึ่งเป็นผลงานเรื่องแรกในฐานะพระเอกช่อง 3 ของน้องกลัฟคณาวุฒิเลยนะฮะประกบกับรุ่นพี่พี่เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนั่นเองนะฮะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูนะฮะที่ช่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3 หนองแขมนั่นเองครับ นี่แหละครับกับบรรยากาศนะฮะบอกเลยว่าเรื่องนี้คือกระแสดีตั้งแต่เปิดตัวเลยนะฮะติดเทรนด์ Twitter ทุกครั้งครับจนมาถึงวันบวงสรวงวันนี้นะฮะพลังของเหล่าลูกบอลของบิ๊กกลัฟนะฮะก็ไม่ตกครับส่งแฮชแท็กบวงสรวงมัดหัวใจยัยซุปตาร์ครับติดเทรนด์ Twitter ในประเทศไทยเลยนะฮะและเท่านั้นไม่พอครับแฟนคลับของน้องกลัฟก็จัดเต็มรถ food truck ถึง 27 คันเลยทีเดียว
โอ้โฮ
คือจัดเต็มทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะฮะไปให้เหล่านักแสดงทีมงาน
อืม
แล้วก็พี่ๆนักข่าวได้ทานอิ่มท้องกันทั่วหน้าเลยครับ
ใช่ค่ะซึ่งมัดใจหัวใจยัยซุปตาร์นะคะมัดหัวใจยัยซุปตานะคะเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่านะคะจากค่าย
อือหือ
Who and Who นะคะของผู้จัดพี่ไก่วรายุทธอย่างที่บอกเลยนะคะว่านี่คือละครเรื่องแรกในฐานะพระเอกช่อง3ของคุณกลัฟคณาวุฒิที่รับบทเป็นกัตนะคะช่างแต่งหน้าสายวายประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะที่กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบ4ปีในบทวานะคะซุปตาหน้าสวยที่ดันพลาดท้องขึ้นมาหลายคนชมเลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเคมีดีมากซึ่งนอกจากพระนางระดับแม่เหล็กแล้วเนี่ยนะคะมัดหัวใจยัยซุปตาเนี่ยยังมีนักแสดงร่วมอีกเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นพี่กิ๊กมายุรินทร์คุณป๊อปถากูลนะคะคุณเมนิสาชนคุณเป๊กเปรมนัสนะคะและอีกมากมายซึ่งเขาจะเปิดกล้องถ่ายทำในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
อืม อืม ครับ
เราไปฟังเขาหน่อยดีกว่าว่าตื่นเต้นแค่ไหนค่ะ
อืม
ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งการกลับมาของเจนนี่ครั้งแรกในรอบ 4 ปี
4 ปี
แล้วก็โทรไปเชิญเธอ ครั้งแรกก็กลัวเหมือนกัน เพราะเธอบอกว่าต่อไปนี้ไม่เล่นละครแล้วจะเลี้ยงลูก เราก็ดิ้นมาอย่างนี้ ก็โทรไป เจนพี่ไก่นะ มีอะไรเหรอครับพี่ไก่นี่แกฉันมีละครให้แกเล่นนะ อย่างนั้นไม่ต้องพูดค่ะหนูเล่นค่ะ
อ๋อจริงเหรอ ทำไมถึงใจอ่อนอ่ะพี่เจน
ก็ไม่ได้ทำงานนานค่ะ แล้วก็เป็นพี่ไก่ด้วยค่ะ ก็ยังไม่ทันได้รู้ว่าเล่นละครเรื่องอะไรหรือว่ามีใครเล่นด้วยก็รับทันทีเลย
พอรู้ว่าพระเอกเป็นน้องใหม่ป้ายแดง
ค่ะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ด้วย
ไม่ได้บอก
ยังไม่รู้ไม่รู้ว่า
เออพอรู้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้อง
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราก็เห็นพี่เจนนี่เล่นมาหลายเรื่องแล้ว แล้วก็สุดทุกเรื่องด้วย แล้วพอแบบได้มาเจอเรื่องแรกเลยต้องมาเจอพี่เจนนี่เลยก็กดดันนิดนึงครับ แต่ก็นั่นแหละครับจะพยายามทำให้เต็มที่
เจนนี่ก็กดดันค่ะ
เปิดกล้องพรุ่งนี้ค่ะ เปิดกล้องเราก็อยากให้ละครที่ ออกมาเปิดกล้องไม่เหมือนชาวบ้าน เอาฉากที่แบบ แรดเลยค่ะ เปิดเลย มันจะได้เห็นละครว่ามันแรดแค่ไหน
ก็ละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับผมพี่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับ เต็มที่แล้วก็สนุกกับเรื่องนี้มากๆเลย